รินระวีคลินิก คลินิกเฉพาะทางด้านผิวหนัง ดูแลโรคสะเก็ดเงิน โรคผิวหนังทุกชนิด
มีประเด็นให้ต้องดราม่าไม่หยุดจริงๆสำหรับแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังพิมรี่พาย พิมรดาพรเบญจวัฒนพัฒน์ที่ก่อนหน้าวิจารณ์ผู้ทำคลิปแนะนำเรื่องความงามหรือบิวตี้บล็อกเกอร์ชื่อไอตาสอนสวรรค์ใจมั่นที่มีผู้ติดตามกว่า 1 ล้านบัญชีในเว็บไซต์ YouTube ด้วยถ้อยคำรุนแรงหลังจากฝ่ายหลังติคุณภาพแป้งแต่งหน้าที่สั่งมาโดยไอตาโพสต์คลิปลงเว็บไซต์ YouTube เมื่อคืนวันเสาร์ที่ 5 กุมภาพันธ์เป็นคลิปที่ตนลองใช้แป้งที่สั่งมาจากแม่ค้ารายดังกล่าวครึ่งใบหน้าโดยบอกว่าแป้งเบอร์ 2 เมื่อใช้กับผิวหน้าของตนแล้วดูสว่างเกินผิวปกติของตนอาจเป็นเพราะเนื้อแป้งออกสีชมพูจึงใช้แป้งเบอร์ 3 ที่ให้สีเข้มกว่าต่อมาบิวตี้บล็อกเกอร์รายนี้จึงซื้อแป้งยี่ห้อดังกล่าวตลับใหม่มาใช้อีกเพื่อดูว่าถ้าหากแป้งในตลับไม่แตกจะให้ผลที่ต่างกันหรือไม่แต่ครั้งนี้ต่างกับครั้งก่อนตรงที่ใช้แป้งเบอร์ 3 ที่มีสีเข้มกว่าเป็นหลักเพราะเบอร์ 2 ให้สีที่สว่างเกินสีผิวของตนเมื่อลงแป้งดังกล่าวครึ่งหน้าก็พบว่าดูดีกระทั่งพิมรี่พายได้วิจารณ์ไอตากลับขณะไลฟ์ขายสินค้าว่ามีคนรู้จักแจ้งตนมาว่าไอตารีวิวแป้งแต่งหน้ายี่ห้อที่ตนขายด้วยวิธีการตำหนิก่อนแล้วค่อยชมเพราะถ้าไม่ใช้วิธีนี้ก็จะดูไม่แนบเนียนแต่ประโยคต่อมากลับวิจารณ์ว่าไอตาโง่แทนที่จะใช้แปรงปัดแป้งบนใบหน้าให้ดูบางเบาแต่กลับใช้ฟองน้ำพัฟ ทำให้สีออกมาทึบทั้งยังวิจารณ์ว่าไอตาทำคลิปลง YouTube มาร่วม 10 ปีแต่กลับไม่ดัง ต่อมาโลกโซเชียลมีการแชร์คลิปพิมรี่พายออกอาการหัวร้อนระหว่างการไลฟ์ขายสินค้าโดยเนื้อหาบางช่วงมีการพูดทำนองเหยียดคนที่กินส้มตลาดนัดจนสร้างความไม่พอใจให้ใครหลายคนโดยในไลฟ์สดพิมรี่พายมีการขายส้มนิวซีแลนด์ที่นำเข้าจากไต้หวันพร้อมการันตีว่าตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยกินส้มที่อร่อยแบบนี้เลยโดยขาย1ลัง7กิโลกรัมราคา770 บาทแต่ถ้าสินค้าเน่าเกิน4ลูกจะคืนเงินให้ทันทีกระทั่งมีลูกค้าท่านหนึ่งเขียนข้อความถามว่ามีส้ม3กิโล100 บาทหรือเปล่าทำให้พิมรี่พายของขึ้นทันทีตอบสวนกลางไลฟ์ว่าตรงนี้ไม่มีส้ม3กิโล100 บาทถ้าอยากซื้อแนะนำให้ไปตลาดนัดแถวบ้านเลยแล้วก็ต้องรับความเสี่ยงเอาว่าส้มลูกไหนมีคุณภาพอย่างไรซื้อส้มตลาดนัดก็ต้องอยู่แบบอัตภาพตามหน้าตานะอย่าพยายามตะเกียกตะกายหน้าตาชาติกำเนิดเธอเป็นอย่างไรก็ไปอยู่แบบนั้นอยู่ตามอัตภาพชาติกำเนิดของพวกนี้เป็นพวกรสนิยมการกินรสนิยมการใช้ชีวิตบางคนมีเงินรสนิยมไม่มีก็เสียเปล่าบางคนไม่มีเงินหน้าก็แย่รสนิยมไม่ดีอย่างมึงตามอัตภาพล่าสุดณวัฒน์อิสระไกรศีลแชร์คลิปดังกล่าวของพิมรี่พายพร้อมระบุว่าดูคลิปนี้ให้จบแล้วจะรู้จักตัวจริงของผู้หญิงคนนี้เป็นอย่างดีผมจะไม่ยอมซื้อของแม้กระทั่งบาทเดียวกับคนแบบนี้ควรต้องคิดบ้างว่าลูกค้าคือพระเจ้าไม่ใช่ว่าคนขายจะพูดอะไรก็ได้คนดูมีทุกเพศทุกวัยไม่สงสารท่านผู้ชมก็สงสารลูกตัวเองก็ยังดีที่ต้องมาฟังแม่พูดแบบนี้และที่สำคัญคนไทยอยู่ในสังคมคนยากจนเป็นส่วนใหญ่อย่าพูดให้คนจนต้องเจ็บปวดไปมากกว่านี้เลยครับที่ติงมาเพราะหวังดีครับ จากนั้นได้มีผู้เข้าไปแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ดังกล่าวเป็นจำนวนมาก โดยข้อความบางส่วนระบุว่า หลังๆเริ่มหนักข้อขึ้นทุกวัน ทำดีก็ชื่นชม แต่ทำไม่ดีก็ไม่ไหว เช่น บูลลี่และเหยียบคนอื่นแบบนี้ แล้วสิ่งที่เคยช่วยคนจนช่วยคนลำบากมาก่อนหน้านี้ล่ะ ในใจคิดเหยียดพวกเขาไหม ใกล้จะหมดยุคของเขาแล้วค่ะ สังคมไทยยกย่องคนหยาบคายให้เป็นไอดอลในสังคม เหยียดคนมากนี่หรือคนดี นับวันสันดานออก ถ่อยและหยาบคายมาก รับคนแบบนี้ไม่ได้ ไม่เคยสนใจในสิ่งที่นางทำ เพราะรู้ว่าปลอม ไม่ชอบแม่ค้าที่ไม่ให้เกียรติลูกค้าเลยค่ะ ล้างเครื่องสำอางออกก่อนค่ะ แล้วค่อยบูลลี่คนอื่น